กล่าวสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยพี่น้อง FC พี่น้องผู้ติดตามพี่เอโอเย่โอเย่ครับพี่เอมาตามข่าวดังที่ดังไปทั่วประเทศตอนนี้ครับตอนนี้ได้ของการคืนแล้วพระพุทธรูปสององค์นะครับพี่เอไลฟ์สดอยู่หน้าสภ.หล่มสักครับ ถ้าผู้กำกับแถลงครับ
เขามาดูแล้วเหรอ
ตัวมาเนี่ย
ครับ
เขาเขียนแล้วครับเขาเขียนว่าเป็นของวัดเสา
มาเนี่ยมา โชว์หน้าหน่อย
รอ
ร้อยเวรแป๊บนึงครับร้อยเวรสอบสวนแป๊บนึง
ครับครับ ครับพี่ตุ้ง สวัสดี FC ทุกคนครับแจ้งข่าวเพชรบูรณ์ครับ
ที่สำคัญสององค์นี้แหละ เป็นพระเก่า
ได้คืนแล้วนะครับ
แล้วองค์ไหนเป็นพระโมคคัลลาองค์ไหนเป็นพระสารีบุตรรู้ไหม
เหมือนกันเลยสององค์จำไม่ได้คล้ายๆกัน
เหมือนกันเลยใช่ไหม จำไม่ได้ เหมือนกัน
แต่เป็นพระอัครสาวกอะไรอย่าง
ใช่
คือพระอัครสาวก
เงี้ย
จะมีพระพุทธรูป
ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ
ใช่พระพุทธรูปอยู่องค์ตรงกลางองค์ใหญ่หน่อย
ที่คือองค์ใหญ่นี่ไม่หายนะฮะองค์ใหญ่ไม่หายคือหายสององค์นี้ก็คือพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกของ
ประมาณ ไม่หาย
อายุเยอะไหมครับพระ
พระพุทธเจ้า
ประมาณ
อาจารย์นะ
100 ปี
อายุก็100 ปีขึ้นไป100 ปีขึ้นไป
ประมาณ100 ปี
ผมพูดเลยก็ได้เนาะว่าพฤติการแห่งคดีเป็นยังไงคือวันที่9คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย วันอาทิตย์ ที่9นะครับมีคนร้ายเข้าไปลัก พระพุทธรูปสององค์นะฮะในที่โบสถ์วัดท่ากกแก ต่อมาท่านพระอาจารย์มาทราบเมื่อวันที่13เนาะศุกร์ วันพฤหัสมั้งใช่ไหม พฤหัสที่13ตอนเย็นๆขึ้นไปทำวัดที่ในโบสถ์ก็พบว่าพระพุทธรูปสององค์นี้หายไปนะครับ ต่อมาวันที่14ก็เลยมาแจ้งความใช่ไหม14วันศุกร์ที่14มาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หล่มสัก ซึ่งผมก็ได้สั่งการให้ท่านรองผู้กำกับสืบสวนนะชุดสืบสวนของสภ.หล่มสัก ก็ติดตามเนื่องจาก ที่วัดมีกล้องวงจรปิดนะกล้อง CCTV ก็พบว่ามีผู้ต้องสงสัย ซึ่งเราก็ติดตามสืบสวนจับกุม จนได้ตัวซึ่งตอนนี้ตัวผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับ แล้วเราก็กดดันทุกสิ่งทุกอย่างจน ได้พระสององค์นี้กลับคืนมาให้กับทางวัดนะครับ ก็ต้องขอบคุณทั้ง ทีมงานสืบสวนชุดสภ.หล่มสักทั้งท่านเจ้าวาดนะฮะให้ท่านให้ข้อมูลนะครับข้อ
ให้ข้อมูลมาใช่ครับ
มูลต่างๆในการ ทำงานของตำรวจเป็นไปได้ด้วยดี ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับที่ช่วยกันออกข่าว
ครับ
นะครับจนกดดันให้สิ่งต่างๆมันผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วเราก็ได้คืน ได้พระคืนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจให้กับพี่น้อง ของบ้านท่ากกแกนะของคนอำเภอหล่มสัก ก็ต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณท่านพระอาจารย์นะครับซึ่งต่อไปก็คงต้องมีระบบการดูแลที่ดีกว่านี้เนาะ อาจจะต้อง ปกติแล้วท่านเปิดตลอดไหมหรือยังไงฮะเปิดห้องโบสถ์ตลอดไหม
เปิดกลางวันเปิดช่วงกลางวันให้คนขึ้นไปไหว้กราบไหว้
เปิดช่วงกลางวันให้คนเข้าไปกราบไหว้เนาะ จริงๆมีองค์ใหญ่อีกองค์นึงนะครับซึ่งองค์กลางที่เป็นพุทธรูปพระพุทธเจ้าเนี่ย แต่ไม่หายเนื่องจากหนักคนร้ายไม่สามารถยกไปได้ ก็หายแต่สององค์นี้ ซึ่งเราก็ทางตำรวจเราก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ ก็จากวันที่ 14 มาจนถึงวันนี้วันที่ 18 ใช้เวลา 4 วันนะครับ ไม่ถึง 4 วันเต็มด้วยซ้ำไป 3 วันเศษๆซึ่งเราก็ ติดตามจับ กลุ่มคนร้ายแล้วก็นำพระพุทธรูปมาคืนให้กับทางวัดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีอะไรไหมท่านรองเพิ่มเติม
นะครับชุดสืบนะครับข้างหลัง
นี่ร้อยเวรนะร้อยเวรมาคุยหน่อยมีนะว่าตอนนี้ผู้ต้องหาไปยังไงอยู่ไหนตรงไหนละร้อยเวร
ครับเป็นไงครับ
ขั้นตอนผู้ต้องหาตอนนี้คือช่วง อยู่ในช่วงนำตัวไปฟื้นฟูเนื่องจากว่าครั้งแรกที่จับมาเนี่ยเรายังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงว่าเขาเป็นคน ลักจริงนะแต่ช่วงนี้ได้หลักฐานครบแล้วก็คือมีผู้เชื่อมโยงก็คือผู้รับซื้อพระไว้
ครับ
แล้วก็ มีร้าน รับซื้อของเก่าเนี่ยยืนยันว่าผู้ต้องหาเป็นคนนำไปขายให้
ครับ
นะฮะ ก็หลักฐานครบแล้วเดี๋ยวผมก็จะดำเนินการไปแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็จะดำเนินการแบบไปแล้วก็ยังมีผลพ่วงคือวัดข้างเคียงอีกครับยังจะตามมาแจ้งข้อกล่าวหาอีกครับอีกหลายวัดครับผม
คือตัวคนร้ายคนนี้น่าจะทำมานานแล้วนะ
ครับ เขายืนยันเลยยืนยันว่าครับผม
หรือพฤติการคงจะเป็นทำเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้ว เป็นคนที่ ปากช่องใช่ไหมน้ำดกปากช่อง
ครับ ครับ
ปักดุกแต่
ปากดก
บ้านเกิดจริงๆอยู่สักงอยครับผม
สักงอยใช่ไหม
อื
สักงอยครับผม
สักงอย
ม
สักงอย
คือโดยมาเปิดห้องเช่าอยู่ฮะ
เป็นห้องเช่าอยู่
ครับแล้วก็ตะเวนไปตามวัด
ตะเวนลัก
ตะเวนลักครับ
ตะเวนลัก
ครับ
นะครับ
คืออีกหลายวัดที่ยังไม่มาแจ้งความครับแต่ไอ้ร้านรับซื้อของเก่านี่ยืนยันว่าเป็นมาจาก คนนี้รับเอามาขายครับผม
โอ้เยอะเลยครับเนี่ย
ครับผม
ใช่เดี๋ยวฝากสื่อมวลชน
ครับ
ครับ
แจ้งข่าวด้วยนะครับว่าวัดไหนที่มีของพวกนี้
อย่าง
ครับ
หายนะก็มาดูได้ที่สภ.หล่มสักนะครับ
เช่นนี้วั ดศรีบุญเรืองก็มีครับเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับศรี
วัด
เห็นดูไลฟ์สดนะครับฝากแชร์ด้วยครับ
บุญเรือง
ครับ
แจ้งข่าวเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ทุกช่องเลย
พระนอนหลวงพ่อพระนอนนี่ของวัดศรีบุญเรืองนะ
พระนอนนะครับเจ้าวาดหลวงพ่อคูณมาดูเลยเด้อครับเด้อ
มีชื่อ มีชื่อวัดอยู่
ครับมีชื่อวัดอยู่นะครับ
หลวงพ่อเจ้าวาดมา
ครับ
ดูไลฟ์สดนี้ฝากแชร์ด้วยครับ
ประสานด้วยรับคืน
หลายวัดเลยต้องใส่หลายวัด
เอาอีกรอบเหรอ
เดี๋ยวช่อง 3ทางหวานครับช่อง3สัมภาษณ์อีกทีนะครับ
โอเค
ติดไมค์ดีไหม
ช่อง3เวิร์กพอยต์อมรินทร์สัมภาษณ์อีกทีผมไลฟ์สด
ตรงนี้หันนั้นนี้โอเค
โอเคครับขอบคุณที่ดูรับชมไลฟ์ที่ไลฟ์ที่แชร์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณชุดสืบสวนสภ.หล่มสักด้วยครับขอบคุณด้วยครับขอบคุณมาก
เราจับได้ตั้งแต่วันที่ 14 นะครับก็
ขอบคุณมากมากครับ
ติดตามของกลางมาคืนได้นะครับ
นี่เราก็ยังไม่รู้ว่า
ในวันนี้ ครบทั้งสององค์แล้วก็ยัง ได้อีก
แต่เขายืนยันว่าคนนี้เอามาขาย
จากคนร้
คือเขายืนยัน
อืม
ก็คือร้านขายของเก่านี่คือยืนยันละว่าเป็นของคนคนนี้
ยืนยันแล้วว่าคนนี้มาขายคือเพียงแต่รอผู้เสียหายที่เป็นทางวัดมายืนยัน
รอผู้เสียหาย ว่าเป็นของวัดไหม
แต่ที่ติดไว้นี่เป็นวัดสามัคคีเนาะ
โอ้โหวัดสามัคคีก็มีนะ
สามัคคีสาม
3 ชิ้น1 2 3
ชิ้นสามชิ้น สามชิ้น
สามัคคีวัดสามัคคี3ชิ้นเด้อสี่มนเรืองก็มีพระนอนเด้อ
สามชิ้น สีมันเรืองนี่ก็ยังครับ
มาติดต่อร้อยเวรได้เลย
ที่เหลือหลายชิ้น
แต่สามัคคีนี่มี ไวยากรณ์แล้วแหละเข้ามาติดต่อแล้วแต่ยัง
โอ้แบบตะเวนรักหลายวัดเลยเนาะ
ครับครับ
โอ้
หลวงพ่อวัดศรีบุญเรือง
หลวงพ่อของเสียงเรือน
หลวงพ่อพระคร
หลวงพ่อคุณมาเบิ่งเด้อ
ู หลวงพ่อคูณมารับพระนอนคืนด้วยครับ
มาแจ้งความก่อนแจ้งความ
มา
มา
ก่อน
แจ้งความ
แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ก่อน
มาแจ้งความก่อน มาแจ้งความร้องทุกข์ก่อน
ใช่ถูก
แจ้งความร้องทุกข์ก่อนแล้วค่อยมารับคืน
หายอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าของก็ไปถามพี่แอลเมื่อเช้านี้ ก็มีหายเป็นส่วนหนึ่งนะพวก เนี่ยที่ขวดน้ำอะไรเนี่ยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของวัดหรือเปล่าก็เลยให้ไปตรวจสอบ
นี่ผู้ใหญ่บ้านครับโอเคป่ะครับอ๋อครับครับครับ
อืมโอ้อันนี้องค์ง่ายๆยังเอาไปได้
แต่ผมขออนุญาต รับไว้ก่อนนะครับผมจะเอาไปให้มันชี้ยืนยันเอาไปอ้างมันก่อนผมจะไปแจ้งตัวมันในเรือนจำอ่ะจะต้องเอานี่ไปด้วย
อ๋อ เป็นหลักของกลาง
ไปให้มันดูว่าเนี่ยได้คืนมาแล้ว มันจะรับไม่รับอะไรเป็นเรื่องของมันแต่ผมจะเอาไปให้มันดูด้วย
อืม
ตอนไปแจ้งไอ้ข้อกล่าวหามันในเรือนจำนะครับ
พอกลับมาเดี๋ยวก็จะแจ้งไปที่
อืม
เดี๋ยวไม่ยากละผมมีเบอร์โทรท่านอาจารย์อยู่ผมแจ้งให้มารับครับ
อืม
ครับ
ไป
นี่ครับได้แล้วครับวัดท่ากกแกได้ครับ2องค์ได้แล้วครับขอบคุณที่ FC ที่ สื่อมวลชนที่ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับเจ้าที่สภ.หล่มสักชุดสืบสวนทำงานเร็วมากครับ
จะมากลับก่อนจะเข้ามา
ได้ครับครับครับ
ก็
นมัสการครับอาจารย์ครับครับ
ครับครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณขอบคุณท่านทุกคน
ครับ ครับครับครับ
ตำรวจทุกคนทุกท่านด้วยนะ
ก็ฝาก นะดูดีแล้วที่มีกล้องวงจรปิดเนาะซึ่งสามารถที่ช่วยเราได้อย่างมากมาย
ครับครับครับ
ตรงนี้จุดกล้องวงจรปิดนะครับ ก็ฝากไปยังวัดอื่นๆด้วยนะฝากวัดอื่นๆด้วยผมว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพง
ครับ
กล้องวงจรปิดราคาไม่แพงก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วย สิ่งเหล่านี้ถึงแม้หายไปก็มันก็ตามคืนได้อย่างเงี้ย
ครับครับ ครับผมครับ
ทำให้เรารู้ว่าเราใครเป็นคนร้ายนะครับ เป็นง่ายกับการทำงานของตำรวจด้วยนะครับฝากวัดต่างๆ หรือพี่น้องประชาชนนะครับ ผมว่าหามาติดไว้ที่บ้านนะแล้วมันก็จะช่วยได้เยอะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่ตุ้งครับ
ครับผมครับ
ร้อยเวรนี้ ต้องเอาไว้ก่อนไหมครับพระ
เอาไว้ก่อนครับผมจะเอาไปให้มันดูก่อน
งั้นนะครับเดี๋ยวให้ผู้กำกับมอบให้ผู้มอบให้
มันดูก่อนไม่เป็นไรฮะ ต้อง มอบไอ้มอบกันก่อนไม่ได้ก็ได้ครับไม่
ถ่ายมอบก่อนก็ได้
ทำ
เป็นไรครับไอ้ตัวนี้
ต้อง ไม่ต้องยกนะมั้งกระจัดแต่นี้ก็ได้นะครับ
ครับขอบคุณ เจ้าที่ตำรวจสภ.หล่มสักทุกนายครับสืบสวนครับฝ่ายสืบสวนครับขอบคุณทุกนายครับขอบคุณผู้กำกับด้วยครับแล้วก็ สื่อมวลชนทุกช่องครับ FC ทุกคนครับประชาชนทุกคนครับที่ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณครับที่ตามจับได้แล้วครับตามได้ครับของกลางเรียบร้อยแล้วครับ แต่มีข่าวคืบหน้ายังไงที่พี่เอจะไลฟ์สดขึ้นต่อไปนะครับรายงานกับช่อง3กับ Workpoint ต่อไปครับช่องวันต่อไปครับขอบคุณครับติดตามที่รับชมครับขอบคุณทุกคนครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณฝ่ายสืบสวนสภ.หล่มสัก FC ด้วยครับ ครับขอแสดงความดีใจกับพี่น้องชาวบ้านบ้านท่ากกแกทุกคนนะครับได้พระคืนแล้วขอบคุณสภ.หล่มสักชุดสืบสวนทุกนายนะครับ ชุดสืบสวนทุกนายครับ พี่เอก็จะตามข่าวแบบนี้นะครับตามข่าวแบบนี้ครับข่าวของบ้านเฮาครับจะตามทุกข่าวทุกอย่างครับ ขอบคุณทุกนายจริงๆครับ ชุดสืบสวนทุกนายครับขอบคุณมาก นี่วัดสามัคคีเด้อวัดสามัคคีกับวัดศรีบุญเรืองฝากด้วยครับมาดูของกลางนำเด้อครับเด้อวัดสามัคคีวัดศรีบุญเรือง เพราะว่าโจร ขโมยเลาะจิกไปไหลวัดจังครับรับแจ้งมานะเด้อ ไหลวัดเนี่ยพระนอนนี่วัดศรีบุญเรืองฝากเลยเด้อครับฝากมาเลยเด้อครับมาติดต่อเลยเด้อครับเด้อ โอ้ขอบคุณมากครับมีข่าวด่วนข่าวอะไรพี่เอจะรายงานสดขึ้นสัญญาณขึ้นทันทีกับทีมงานครับเหตุด่วนเหตุร้ายเหมือนเดิมครับแจ้ง191ครับกู้ชีพกู้ภัย1669ครับนักข่าวไลฟ์สดหนึ่งเดียวในเพชรบูรณ์ครับ ขอปิดการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับแจ้งข่าวเพชรบูรณ์ครับหล่มสักเมืองน่าอยู่ค้าขายหล่มสักเด้อครับนักข่าวไลฟ์สดหนึ่งเดียวในเพชรบูรณ์ขอบคุณเจ้าที่สภ.หล่มสักสายสืบทุกนายตำรวจทุกนายด้วยครับขอบคุณมากครับโอเยโอเยสวัสดีครับ